อืมได้ทั้งวันอะครับ สวัสดีทุกท่านกันด้วย หลังจากที่ part ที่แล้วเราโดนเจ้าเอิ่ม ตัวตลกเล่นงาน โอเค ครั้งนี้เราจะไม่พลาดแล้วนะครับ เราจะ speedrun ไปเลย คลิปก็อาจจะน่าเบื่อหน่อยนะครับ เพราะผมจะไม่ตัดคลิป แล้วก็จะรีบ เดินเกมให้ไวที่สุด อืม เจ้าตัวนั้นมาแล้วนะ ซื้อเมล็ดพันธุ์เพิ่ม ซื้อตังค์ ผลผลิตเพิ่มขึ้น น้ำเร็วขึ้น จัดไปครับทุกคน เราจะจบเกมนี้ด้วยกัน ด้วยความไวแสง โอเคโบ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป อืม อันแน่ อะเฮือ อืม ได้ทั้งวันอะครับ อืม เหมือนว่าจะมืดแล้วสินะทุกคน อะไร มันสแกร์กากๆแบบนี้ใครจะไปกลัว อืม ตัวตลกมาแล้วสินะ เฮ้ยตัวนั้นมาแล้ว อ้าว ตัวตลก ตัวตลกร้องไห้ครับ อยู่ไหนเอ่ย โอเค เอาแล้ว ก็ได้ทั้งวันมาดิมาดิ เออก็มาก็มาก็มา อ๋อเชดโบ อืม มืดแล้วสินะ โอเค สวย อ่า เจ้านั่นมาอีกแล้วสินะ อืม อยู่ไหนเอ่ย โอเค เออ เจ้ากวาง อย่านะเว้ยเจ้ากวาง โอเค ค่อนข้างรวยเลย อืม โคตรรวยเลยล่ะครับ จังหวะนี้ อืม สามพันแล้วเงิน ล้นจัดเลยครับทุกคน อันนี้คือซื้อเฟืองได้สามเฟืองแล้วนะ ซื้อไปก่อน เงินเหลือจัด ตะเกียง น้ำเร็วขึ้นอะไร โอ้โห ปีไป ตอนนี้คือแบบ การเงินการผลิตของเราค่อนข้างที่จะแบบว่าสุดยอดมากๆแล้วครับ ฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว อืม แล้วก็ใส่เฟืองไปก่อน โอเค มาว่ะ ยอดเยี่ยม โอเค ตังค์พอนะครับทุกคน อืม ซื้อแล้วกัน โอเค ได้เวลาจบเกมนี้กันละ อ่า ในที่สุด โอเค ในที่สุดผมก็จบเกมสักทีนะครับผม สำหรับ เอ่อ Pumpkin Panic เรามาดูกันนะว่า เอ่อ เราทำเวลาไปเท่าไหร่กัน เราทำเวลาไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด กับ สี่สิบเอ็ด วินะครับผม ยี่สิบเจ็ด นาที สี่สิบเอ็ด วิ ก็ถือว่าใช้ได้
Every time when I look in your eyes, I smile with pride, happy that you are mine.